สวัสดีค่ะ คลิปที่3เนาะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงดอกจิกเนาะใส่กับเสื้อสีขาวจะเด่นขึ้นมาทันทีนะคะ โอเคนะคะ แต่บางคนนะแปลกนะเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้มีดำเนี่ยรู้สึกว่าดำนั้นมันทำให้ตีนจกโดดขึ้นมา <laughs> งง อันนี้ก็ขาวดำนะใครจะไปงานขาวดำว่าคุณสุเหลือขาวดำสีไหนบ้างนะคะ คุณสุเหลือลายขอที่อยู่กลางนะคะ ลายขอที่อยู่กลางผืนหนึ่งนะคะ นะสีดำแล้วก็ สีดำลายขอ ลายนี้ยังเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ลายขอขีดนี่ค่ะ นะคะเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ขาวดำแล้วก็ เหลือ2ผืนลายขอที่อยู่ขีดกลางนะคะ นี่นะคะเหลือ2โอเคจบแล้วค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณสุ จะถักให้เพื่อนชมนะคะ จะถักให้เพื่อนชมผลงานนะคะคุณสุทำผลงานขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือสีเหลืองแต่คุณสุทำแขนเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะเดี๋ยวแล้วเสร็จเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะอีกสัก2 ชั่วโมงเนาะ นะอีก2 ชั่วโมงเขาก็น่าจะโอนะคะ น่าจะโอนะคะ ก็ลายสามเหลี่ยมลายสามเหลี่ยมคือเขาไปเร็วเขาเสร็จเร็วนะคะที่ทำลายสามเหลี่ยมเพราะว่าเขาเสร็จเร็วแล้วเราก็ไม่ต้องไปปวดหัวอะไรนะคะ ทำง่ายๆสบายๆนะคะ เป็นลายสามเหลี่ยมนะคุณสุวิ่งโซ่5ประมาณ3แถวนะคะ3แถวแล้วคุณสุค่อยขึ้นขา1ขาคือขึ้นลายดอกแรกนะคะคุณสุทำทั้งหมด5ดอกนะความยาวนะคะส่วนรอบคุณสุทำ9ดอกนะคะสำหรับไซส์ M นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณสุก็ทำชายไปด้านหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทำชาย ด้านนี้ เพราะว่าสีมันแรงสุดเลย drop ด้วยสีอ่อนสีอ่อนลงอะไรเงี้ยคือสีเขาแรงคือหมายว่าเขาสดนะคะ ก็เลย drop สีลงอะไรแค่นี้เองนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วคุณสุก็จะทำด้านนี้ก็ขอสร้างผลงานอยู่แป๊บหนึ่งพักงานลูกค้าหน่อยเพราะว่านะถ้าเราถักมากๆคุณสุก็เมื่อยนะ เมื่อยเมื่อยเมื่อย <laughs> ขอเวลา เพราะว่าถ้าเราเบื่อเซ็งเราก็มาถักผลงานซะแล้วเราก็จะ มีความตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักอีกตัวคือลายอะไรนะคะ ลายกาสลองใช่ไหมคะลายกาสลองนะคะเอาลายง่ายๆมันเสร็จเร็วๆถ้างั้นเราดอกงานลูกค้านานนะคะ คุณสุก็ขอถักตัวนี้ให้มันจบแล้วก็คุณสุก็ขอถักกาสลองอีกตัวหนึ่งนะคะกาสลองสุคงจะถักสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ สีเข้มก็คือสีเปลือกมังคุดหรือไม่ก็สีม่วงเม็ดหน้าปางอะไรเงี้ยนะคะก็เพราะคุณสุก็มีหลายสีแล้วใช่ไหมคะ คุณสุมีขาวมีเขียวมีแล้วก็มี อะไรนะคะกีปัวใช่ไหมคะ คือมันมีเยอะแหละสีอ่อนๆแล้วก็จะไปสีเข้มแล้วนะคะถ้าเสื้อสีเข้มเราก็ตัดเลยถ้าเสื้อสีเข้มเราก็ทำสีให้มันอ่อนลงนะคะมันก็จะออกมาดีไซน์ออกมานะคะ เพราะว่ามันจะ drop สีของเขาแต่ให้มีแม่สีของเขาอยู่อะไรก็คือไม่ใช่เอาคนละสีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะถ้าคนไหนอยากให้แขนมันขึ้นมาอยากถักเยอะก็ตัดแขนนะคะ ให้เขาตัดให้10 บาท20 บาทนะคะให้ช่างเขาตัดให้แล้วเราก็มาดีไซน์ งานถักนะคะ ดีไซน์งานถักนะคะเราตัดถึงนี่ยังได้เลยนะคะแล้วก็เป็นแขนลงมา2ชั้น3ชั้นก็ว่าไปนะคะตัดประมาณนี้นะคะตัดประมาณนี้นะคะให้เขาตัดให้แล้วเราก็ถักลงมา2ชั้น3ชั้นนะคะ ถัดบานๆหน่อยก็ได้มันก็ได้ดูหรูนะคะแต่ถ้าใครต้องการมาตรฐานที่เขาตัดมาแล้วแล้วเราถักเวลาเราวางลงมันจะพอดีกันเห็นไหมคะเพราะว่าเขาทำมาตรฐานของเขามาใช่ไหมฮะแขนก็จะเสมอกันตรงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่คุณสุก็ คงจะจบแค่นี้นะคะไปทานข้าว <laughs> ปิ้งปลาไว้นะคะ ส่วนมะม่วงพี่เคยเอามาให้เยอะไปหมดเลยนะคะมะม่วงนะคะสวยมากๆนะคะมะม่วงนะคะก็มีแต่คนเอามาให้นะคะ <laughs> เราให้เขานะคะการให้ก็คือเขาบอกว่าอยากเป็นผู้รับก็คือต้องหัดเป็นผู้ให้ก่อนนะคะถ้าเราจะได้รับก็คือตัวเราต้องเคยให้มาก่อนนะคะถ้าไม่เคยให้ชาตินี้ชาติหน้าเราก็เคยให้มาแล้วนะคะ <laughs> คือมันจะมีเหตุและผลเสมอนะคะไม่ว่าเหตุไม่ว่าอะไรนะคะในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะมันจะมีเหตุและผลเสมอนะคะมันจะเอื้อหากันเองมันจะเหมือนแม่เหล็กจูนหากันนะคะโลกจักรวาลเรานะคะจักรวาลเราคือโลกคุณสุจะพูด ฟ้างๆคุณสุจะไม่พูดตรงเฉพาะตัวคุณสุนะคะก็คือโลกของมนุษย์ก็คือใจแกนก็คือเป็นสมานแร่เหล็กใหญ่ๆใช่ไหมดึงดูดเราไว้ใช่ไหมคะ ไอตัวสมานแม่เหล็กตัวนั้นก็ดึงดูด มนุษย์ที่ใกล้เคียงกันนะคะให้จูนหากันนะคะแล้วถ้าเราทำสิ่งไหนไว้สิ่งนั้นจะตอบแทนเราเองนะคะแต่เราอย่าคาดหวังนะคะถ้าเราคาดหวังถ้าเราไม่ได้เราจะเสียใจนะคะเขาบอกว่าให้ทำอะไรให้ทำเพราะหน้าที่นะคะทำหน้าที่ให้ดีก็พอนะคะจะได้ผลตอบแทนหรือไม่ได้ผลตอบแทนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือทำไปเลยนะคะทำไปเลยนะคะถ้าเราคาดหวังนะคะเราคาดหวังไว้ว่าเขาต้องอย่างงู้นเขาต้องอย่างนี้นะเราจะเสียใจทีหลังถ้าไม่ได้ดังใจนะคะคุณสุก็บอกว่าทำไปเถอะค่ะมันไม่เสียหลายนะคะถ้าไม่ได้ชาตินี้ชาติหน้าได้แน่นอน <laughs> บางคนก็บอกว่าโอ้ยทำดีมาทั้งชาติแล้วนะทำดีมาทั้งชาติแล้วทำไมไม่ได้ผลตอบแทนนั้นได้แน่นอนนะคะใจเย็นๆเขาบอกว่าสิ่งตอบแทนหรือความดีหรือว่าผลที่จะได้รับเขาบอกว่าเฉียดเส้นตายนิดเดียวนะคะถ้าคุณเกือบตายนะคะคุณจะได้สิ่งตอบแทนนะคะเบื้องบนเขาจะลองเรา <laughs> ถ้าใครเจอวิบากเยอะๆของชาตินี้นะเจอวิบากเยอะๆวิบากซ้อนๆๆๆมาก็แปลว่า อะไรคะ แปลว่า เพราะ ภูมิคุณจะสั้นแล้วนะคะเพราะว่าเขาทดสอบคุณคืออาณานะคะบอกว่า เอามาหมดเอามาให้หมดสักทีชาตินี้ชาติหน้าจะได้สบายมันเขาว่านะคะก็ชดใช้เข้าไปนะคะนะคือเขาบอกว่าถ้าคิดแบบนี้จะสบายใจนะคะจะไม่มีทุกข์นะคะ <laughs> ถ้าสิ่งไหนมันตั้ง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 มาก็แปลว่าภูมิเราจะสั้นแล้วนะคะนะ เพราะว่าถ้าใครถือพรหมจรรย์หมายว่า ถ้าบรรปลายชีวิตก็เป็นโสดใช่ไหมคะถือพรหมจรรย์ของชาตินี้ใช่ไหมคะถือพรหมจรรย์หรือไม่ก็ถึงแต่งงานก็ได้เลิกได้เลิกได้เลิกอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่านะ ใกล้จะได้เป็นพระนะพระอรหันต์ของชาติต่อไป <laughs> เขาบอกว่าเตรียมพร้อมในชาตินี้อะไรอย่างนี้นะ <laughs> เตรียมความพร้อมสูงในชาตินี้นะคะเดี๋ยวหลายๆชาติต้องเป็นอรหันต์แน่นอน <laughs> นะคะการเกิดเป็นมนุษย์นะคะการเกิดเป็นมนุษย์นะคะเขาให้เราเกิดมาเพื่ออะไรคะ เพื่อให้สมดุลโลกแค่นั้นเองนะคะสมดุลเพราะเราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะการเราเกิดมาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแล้วให้โลกสมดุลเราก็ทำหน้าที่ของเรานะคะสมดุลในทางที่ดีนะอย่าไปถ่วงโลกนะ <laughs> ให้สมดุลในทางที่ดีนะวันนี้คลิปเหลือก็โม้ไปหน่อยนะ <laughs> โม้เรื่องอื่นโม้ไม่นานนะคะต้องโม้เรื่องละมานกเยอะเลยค่ะ นกก็บิน เต็มนะนกแมว หมามาหมดค่ะเขาบอกว่าสัตว์ย่อมรู้นะคะว่าบ้านไหนร่มเย็น <laughs> บ้านไหนปลอดภัย <laughs> ก็เหมือนเรานะอยู่กับใครปลอดภัยเราก็อยู่กับใครไม่ปลอดภัยเราก็ต้องไปนะก็เป็นเรื่องเหมือนกันสัตว์ก็เหมือนกันนะคะถ้าบ้านไหนเขาจะสัมผัสดูนะคะเขาก็จะมาอาศัยนะคะอาศัยเรานะคะอาศัยเราก็คือหนึ่งก็คือมีที่กินสองก็คือเจ้าของบ้านใจดีนะคะพิสูจน์ได้นะ <laughs> พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งแต่คงไม่เหมือนในอะไรนะคะที่แบกหมาไว้หลังแล้วไปยิงคน3คนนะที่ข่าวนะคะ <laughs> อันนั้นก็เสพยานะคะก็เสพยานะคะเสพยาแล้วก็ทำให้ คิดไปเองนะคะที่จริงเขาก็จะไปหาเพื่อนนั่นแหละแรกๆก็คือไปหาเพื่อนก็ดูเขาเดินชิวๆก็เดินไปชิวๆหาเพื่อนแหละไปหาไปกินกันไปเที่ยวกันแหละ แต่สตินะคะเขาบอกว่า ยามันควบคุมนะคะประสาทมันหลอนนะคะคนเรานะคะ เขาบอกว่าเขารู้อยู่ว่าไม่ดีก็กินเข้าไปทำไม <laughs> หนูก็ไม่เข้าใจนะ คือคุณสุก็ไม่เข้าใจมนุษย์หลายๆมนุษย์นะคะ มนุษย์นะคะเขาบอกว่าอันนี้ไม่ดี คนนี้ไม่ดีแต่ก็อยู่นะ <laughs> บางคนก็บอกว่า สัวสัวแล้วนะ ว่าให้ใครคะ สามีเนาะ <laughs> สัวสัวบดีบดี มักอันนี้บดีบดีอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็อยู่ด้วยนะ <laughs> ก็แปลกแปลกนะมนุษย์นะ <laughs> มนุษย์นี่แปลกมากนะ บางทีพูดบางทีคุณสุคิดก็งงนะ งงมนุษย์นะ คุณสุบอกว่า คุณสุบอกคุณสามีนะคะ บอกว่า อย่าคิดว่าจะทำร้ายคุณสุหรือว่าด่าคุณสุหรือว่าติคุณสุนะคะ แค่พูดไม่ถูกภาษาไทยหรือว่าใช้ศัพท์ไม่ถูกคุณสุก็เลิกแล้ว <laughs> คุณสุบอกเขาว่าอย่าคิดว่าจะแตะปลายนิ้วให้ฉันเจ็บได้นะ แค่คุณพูดไม่ถูกนะ ฉันก็เลิกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณคือคนอื่นนะคะ อย่ามาใส่กรรมทางวาจาซึ่งกันและกันนะคะ กรรมทางวาจามันก็รุนแรง คือใจก็รุนแรงแล้ว แล้วก็ กาย คุณอย่าเอากายมาทำร้ายฉัน <laughs> คุณสุบอกเขา บอกคุณสามีว่า แม้แต่ปลายนิ้วคุณทำให้ฉันเจ็บ ไม่ใช่นะ แค่คำพูดคุณทำให้ฉันเจ็บ ฉันก็เซ็นใบหย่าให้คุณแล้ว แค่เขียนปากกาเซ็นว่าหย่าแค่นั้นเองง่ายนิดเดียว อย่าไปทะเลาะกับคุณเสียเวลาทำไม <laughs> คุณสุเลิกกับสามีใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ 3 นาที โทรว่าคุณไปรอที่อำเภอนะคะ เดี๋ยวฉันไปเซ็นใบหย่า <laughs> คือไม่ต้องพูดเรื่องที่ผ่านมาผ่านไปนะคะ ถ้าจะตัดก็คือจบไปเลย คุณสุคิดแค่นั้นไง โอเค ธรรมะรักษานะคะ สวัสดีค่ะ